เราจะทำสัญญาก็ได้แต่มีเงื่อนไขว่าพวกคุณทุกคนต้องถูกควักลูกตาข้างขวาออกเพราะเราจะทำให้ชาวอิสราเอลทุกคนอับอาย
ขอเวลาสักเจ็ดวัน พวกเราจะส่งคนไปแจ้งข่าวทั่วแผ่นดินอิสราเอล และถ้าไม่มีใครช่วยได้จริงๆ พวกเราจะยอมแพ้
ใครไม่ไปกับซาอูลและซามูเอล ก็เตรียมใจไว้เลยว่าฝูงวัวของเขาจะกลายเป็นแบบนี้ วันพรุ่งนี้ประมาณเที่ยงวัน พวกคุณจะรอดจากศัตรู
วันพรุ่งนี้เราจะยอมแพ้ แล้วท่านอยากจะทำอะไรกับเราก็เชิญเลย
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมพร้อมกับนำเรื่องราวจากคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยความเดิมจากวิดีโอที่แล้วซาอูลก็ถูกเจิมให้เป็นผู้นำของประชาชนชาวอิสราเอลโดยซามูเอลได้หยิบขวดน้ำมันมาเทราดลงบนหัวของเขาจากนั้นเขาก็ขึ้นไปบนภูเขาของพระเจ้าเที่ยงแท้ก็ไปพบกับผู้พยากรณ์กลุ่มหนึ่งเมื่อมีคนที่เคยรู้จักเขาได้เห็นเขาก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขานี่เขากลายเป็นผู้พยากรณ์ไปแล้วหรือซามูเอลก็เรียกประชาชนชาวอิสราเอลมาชุมนุมกันเพื่อประกาศให้ทุกคนรู้ว่าซาอูลคือกษัตริย์ที่ปกครองชาวอิสราเอลแต่นี้เป็นต้นไปแต่ก็มีคนชั่วบางคนพูดว่าคนนี้จะช่วยพวกเขาได้ไหมพวกเขาก็พูดดูถูกซาอูลแต่ซาอูลก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ก็เป็นเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้วลุงทุ่งก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามกันต่อว่าเรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไรกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมาติดตามไปพร้อมๆกันดังต่อไปนี้ ซามูเอลฉบับที่หนึ่งบทที่สิบเอ็ด นาฮาชกษัตริย์อัมโมนบุกมาโจมตีเมืองยาเบสในเขตกิเลอาดชาวเมืองยาเบสบอกนาฮาชว่า
ทำสัญญากับพวกเราก่อนแล้วพวกเราจะยอมเป็นเมืองขึ้นของท่าน
นาฮาชกษัตริย์อัมโมนตอบว่า
เราจะทำสัญญาก็ได้แต่มีเงื่อนไขว่าพวกคุณทุกคนต้องถูกควักลูกตาข้างขวาออกเพราะเราจะทำให้ชาวอิสราเอลทุกคนอับอาย
พวกผู้นำของยาเบสจึงบอกนาฮาชว่า
ขอเวลาสักเจ็ดวันพวกเราจะส่งคนไปแจ้งข่าวทั่วแผ่นดินอิสราเอลและถ้าไม่มีใครช่วยได้จริงๆพวกเราจะยอมแพ้
เมื่อคนส่งข่าวมาถึงเมืองกิเบอาบ้านของซาอูลและแจ้งข่าวให้ชาวเมืองรู้คนทั้งเมืองก็พากันร้องไห้เสียงดังเมื่อซาอูลเดินตามฝูงสัตว์กลับมาจากทุ่งหญ้าเขาถามว่า
เกิดอะไรขึ้นทำไมทุกคนร้องไห้
พวกเขาก็เล่าให้ซาอูลฟังว่าคนจากเมืองยาเบสมาส่งข่าวเรื่องอะไรซาอูลได้รับพลังของพระเจ้าเมื่อได้ยินเรื่องทั้งหมดเขาก็โกรธมากซาอูลจึงฆ่าวัวตัวผู้คู่หนึ่งตัดเป็นท่อนๆแล้วให้คนส่งไปตามเมืองต่างๆทั่วอิสราเอลและสั่งให้พูดว่า
ใครไม่ไปกับซาอูลและซามูเอลก็เตรียมใจไว้เลยว่าฝูงวัวของเขาจะกลายเป็นแบบนี้
พระยะโฮวาทำให้ประชาชนทุกคนเกรงกลัวและพร้อมใจกันออกมา
ซาอูลนับจำนวนพวกเขาที่เบเชกมีชาวอิสราเอลสามแสนคนและชาวยูดาห์สามหมื่นคนซาอูลกับคนเหล่านั้นบอกคนส่งข่าวที่มาจากเมืองยาเบสว่า
วันพรุ่งนี้ประมาณเที่ยงวัน พวกคุณจะรอดจากศัตรู
คนส่งข่าวก็กลับไปบอกชาวเมืองยาเบสพวกเขาดีใจกันใหญ่ชาวเมืองยาเบสจึงบอกกับนาฮาชว่า วันพรุ่งนี้เราจะยอมแพ้แล้วท่านอยากจะทำอะไรกับเราก็เชิญเลย วันรุ่งขึ้นซาอูลแบ่งคนออกเป็นสามกลุ่มแล้วพากันไปที่ค่ายของชาวอัมโมนตอนเช้ามืดพวกเขาฆ่าพวกอัมโมนจนถึงประมาณเที่ยงวันคนที่ไม่ถูกฆ่าก็หนีกระจัดกระจายไปคนละทิศละทางประชาชนจึงบอกซาอูลว่า ใครที่เคยพูดว่าซาอูลจะเป็นกษัตริย์ของเราได้หรือเอาตัวคนพวกนั้นมาให้พวกเราฆ่าซะเถอะ แต่ซาอูลบอกว่า
อย่าฆ่าใครในวันนี้เลย เพราะวันนี้พระยะโฮวาได้ช่วยชาวอิสราเอลให้รอดแล้ว
ต่อมาซามูเอลบอกประชาชนว่า
ไปที่กิลกาลกันเถอะจะได้ประกาศแต่งตั้งซาอูลให้เป็นกษัตริย์อีกครั้งหนึ่ง
ประชาชนทุกคนก็ไปที่เมืองกิลกาลและตั้งซาอูลเป็นกษัตริย์ต่อหน้าพระยะโฮวาที่นั่นพวกเขาถวายเครื่องบูชาผูกมิตรแก่พระยะโฮวาและซาอูลกับชาวอิสราเอลทุกคนก็เฉลิมฉลองกัน อย่างมีความสุข มาถึงบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับนาฮาสกษัตริย์ของชาวอัมโมนก็ยกทัพมาเพื่อจะโจมตีเมืองยาเบสเขายื่นเงื่อนไขว่าชาวเมืองยาเบ สจะต้องถูกควักลูกตาข้างขวาออกทุกคนเพื่อที่จะทำให้ชาวอิสราเอลได้อับอายเมื่อซาอูลรู้ข่าวก็โกรธมากเขารวมพลชาวอิสราเอลและชาวยูดาห์ได้ สามแสนสามหมื่น คนบุกไปโจมตีกองทัพของเมืองอัมโมนและเขาก็สามารถเอาชนะได้ซามูเอลก็ประกาศแต่งตั้งซาอูลเป็นกษัตริย์ปกครองชาวอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งทุกคนก็เฉลิมฉลองกันอย่างมีความสุขนี่ก็เป็นบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังขอพระยะโฮวาทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีมีความสุขมากๆนะครับฝากช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ โดยซามูเอลได้หยิบขวดน้ำมันมาเทราดลงบนหัวของเขาจากนั้นเขาก็ขึ้นไปบนภูเขาของพระเจ้าเที่ยงแท้ก็ไปพบกับผู้พยากรณ์กลุ่มหนึ่งเมื่อมีคนที่เห็น เมื่อมีคนที่เคยรู้จักเขาได้เห็นเขาก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขานี่เขากลายเป็นผู้พยากรณ์ไปแล้วหรือซามูเอลก็เรียกประชาชนชาวอิสราเอลมาชุมนุมกันเพื่อประกาศให้ทุกคนรู้ว่าซาอูลคือกษัตริย์ ซาอูลคือกษัตริย์ที่ปกครองชาวอิสราเอลแต่นี้เป็นต้นไปแต่ก็มีคนชั่วบางคนพูดว่าคนนี้จะช่วยพวกเขาได้ไหม นาฮาสกษัตริย์อัมโมนบุกมาโจมตีเมืองยาเบสในเกต บุกมาโจมตียาเบสด้วย บุกมาโจมตีเมืองยาเบสในเขตกิเลอาชาวเมืองยาเบสบอกนาฮาสว่า พวกผู้นำของยาเบสจึงบอกนา จึงบอกนาฮาสว่า บ้านของซาอูลและแจ้งข่าวให้ชาวเมืองรู้คนทางเมืองก็พากันร้องไห้เสียงดังเมื่อซาอูลเดินตามฝูงสัตว์มาจากทุ่งหญ้า เมื่อซาอูลเดินตามฝูงสัตว์กลับมาจากทุ่งหญ้าเขาถามว่า พวกเขาก็เล่าให้ซาอูลฟังว่าคนจากเมืองยาเบสมาส่งข่าวเรื่องอะไรซาอูลได้รับพลังจากพระเจ้า ซาอูลได้รับพลังของพระเจ้าเมื่อได้ยินเรื่องทั้งหมดเขาก็โกรธมากซาอูลจึงฆ่าวัวตัวผู้คู่หนึ่ง พระยะโฮวาทำให้ประชาชนทุกคนเกรงกลัวและพร้อมใจกัน เกรงกลัวและ เกรงกลัวและพร้อมใจกันออกมา ประชาชนทุกคนก็ไปที่กิลกาล ประชาชนทุกคนก็ไปที่เมืองกิลกาลและตั้งซาอูลเป็นกษัตริย์ต่อหน้าพระยะโฮวาที่นั่น นาฮาสกษัตริย์ของชาวอัมโมนก็ยกทัพมาเพื่อจะโจมตีเมืองยาเบสเขายื่นเงื่อนไขว่าพวกเขาจะต้องถูกควักลูกตาออกทั้งสอง เขายื่นเงื่อนไขว่าชาวเมืองยาเบสจะต้องถูกควักตา ชาวเมืองยาเบสจะต้องถูกควักลูกตาข้างขวาออกทุกคนเพื่อที่จะทำให้ชาวอิสราเอลได้อับอายเมื่อซาอูลรู้ข่าวก็โกรธมากเขารวมพลชาวอิสราเอลและชาวยูดาห์ได้ สามแสนสามหมื่น คนบุกไปโจมตีกษัตริย์ชาวนาฮาน บุกไปโจมตีกองทัพของเมืองอัมโมนและเขาก็สามารถเอาชนะได้ซามูเอลก็ประกาศแต่งตั้งซาอูลเป็นกษัตริย์ปกครองชาวอิสราเอลอีกครั้งหนึ่ง
Wow.